สวัสดีครับลูกค้าวันนี้บอลจะมารีวิว สามร้อยหกสิบ องศานะฮะสำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะฮะหรืออยู่ทางต่างจังหวัดนะครับหรือไม่ได้มาดูรถที่ร้านนะครับว่ารถคันนี้สวยไหมเดิมไหมออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับลูกค้ารถคันนี้ครับ Toyota Fortuner นะฮะ สองจุดสี่ V Minor Change นะฮะตัวนี้ดิสหลังเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับคันนี้รหัสของเขาคือ อาร์ เอ สองสองห้าสี่ นะครับลูกค้าไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ไฟ daylight แบบนี้ให้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เราบอกว่าหน้าเป็นดิสหลังเป็นดิสเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูรถกัน ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างลูกค้ามาดูกันครับนี่ ลูกค้าดูนี่ฮะน็อตเนิร์ดฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะโอเคเราไล่มาถึงตัวคานเนี่ยคานเนี่ยรูกลมกิ๊กสวยๆแบบนี้ลูกค้าเห็นไหมลูกค้าดูตัว R นี่สวยๆแบบนี้เห็นไหมดูตัว L ลูกศรเห็นไหมอยู่ครบเลยนะครับไล่มาตรงนี้สวยๆแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ไล่ไปที่ฝากระโปรงดูน็อตฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นะอ่ะลูกค้าดูนี่ฮะซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ นะครับแล้วก็นี่ สติ๊กเกอร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะโอเคไปเรามาดูต่อนะครับยางได้ปียี่สิบสามมาเรียบร้อยแล้วนะบอลเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่วนตัวแม็กเนี่ยแม็กเนี่ยได้เป็นขอบสิบแปดนะครับลูกค้ากระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูภายในว่า ตัว Fortuner เนี่ยเป็นยังไงบ้างคือตัวนี้เป็นตัว V นะถ้าเป็นตัว G เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีดำแต่พอเป็นตัว V ตัวนี้จะเป็นสีเงินนะฮะแล้วก็ประตูหลังเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับอ่ะดูภายในครับภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ push start smart entry ปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัยทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เป็นแอร์นะฮะแอร์ออโต้เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็มีหน้าจอ touch screen ให้เรียบร้อยแล้วด้วยอย่างที่บอกไปนะฮะว่าตัวนี้มันอาจจะสู้ในส่วนของตัว สองจุดแปด ไม่ได้แต่มันประหยัดน้ำมันกว่า สองจุดแปด นะแต่อยู่ที่คนขับด้วยว่าคนไหนขับเร็วขับอะไร สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด คนใช้ สองจุดสี่ เยอะมากนะบอบอกก่อน เดี๋ยวบอยนั่งให้ดูครับว่านั่งข้างหลังเนี่ยสบายไหมลูกค้า นี่ ก็อย่างที่บอกครับเจ็ดที่นั่งมันก็คือเจ็ดที่นั่งจริงๆคือบอยชอบเจ็ดที่นั่งเพราะมันขนของได้เยอะนะฮะแล้วมันก็ซื้อทีเดียวมันบอยชอบอะไรที่มันใหญ่ๆอ่ะคันใหญ่มันก็ เด้งๆมันก็ใช้แล้วมันจบทีเดียวเลยครับมาเรามาดูข้างหลังต่อคันนี้มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับแล้วก็มีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วก็มีในส่วนของตัว ประตูไฟฟ้านะครับประตูไฟฟ้าตัวนี้สำหรับลูกค้าที่บอยอยากแนะนำแบบนี้ก่อนว่าถ้าเกิดลูกค้าที่เป็นคนตัวเล็กนะฮะแล้วอยากปรับนะครับลูกค้าทำแบบนี้ได้นะ นี่ลูกค้ากดมาปุ๊บ แล้วก็ลูกค้ากดอย่างนี้นะ แล้วเสร็จปุ๊บลูกค้ากดค้าง มันจะล็อกเอาไว้คราวนี้มันจะเปิดแค่นี้ละ เนี่ยพอเปิดปุ๊บมันจะเปิดแค่นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าคนจะต้องเป็นคนตัวสูงถึงจะใช้ได้นะคนตัวเล็กก็ได้ส่วนถ้าเกิดเวลาที่คุณจะเอากลับขึ้นไปคุณก็ทำอย่างนี้ ดันขึ้นไปหน่อยหนึ่ง โอเคให้สุดแล้วคุณก็กดค้าง อ่ะแค่นี้เองโอเคป่ะครับเรามาดูต่อนี่ครับน็อตฝาโปร่งท้ายนะไม่มีขยับเลยลูกค้าเห็นไหม สวยๆแบบนี้เลยนะครับเรามาดูรางน้ำครับนี่รางน้ำดูเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยนะโอเค ป่ะส่วนเบาะของเบาะแถวที่สามของ Fortuner เบาะพับแล้วขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วผมเชื่อว่าทุกๆคนรู้อยู่แล้วนะฮะก็จะเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่แล้วรถคันนี้นะฮะใช้เงินออกรถเนี่ย เก้าสิบเก้า บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการให้นะครับแล้วเราก็รับประกันเครื่องและเกียร์และอะไรในห้องเครื่องและอะไรในช่วงล่างเนี่ยอีก สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง ปี สองหมื่น โล ที่ บ้านท่านเลยนะทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจ inspection เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับวันนี้บริษัทราคาพิเศษให้นะฮะเหลืออยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทถ้าใครเอาสลิปหรือเอาลอตเตอรี่เก่าๆมาแลกจะเหลืออยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเลยนะครับใครสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือแอดไลน์มาที่ เอส ไอ บี โอ วาย ดอท เอ็ม บี นะครับลูกค้าวันนี้นะครับบอยพามาดู Fortuner สวยๆแบบนี้ท่านใดสนใจก็ทักมาครับสวัสดีครับ